วันนี้เราจะพาทุกท่าน ตามพังแม่ด้วนที่พาน้องเวหาออกมาชอปปิ้งนะครับ ช่วงนี้ฟ้าฝนตกค่อนข้างจะหนักบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ข้าวของหายากนะครับ จึงต้องมาซื้อกักตุนไว้ โดยเฉพาะใครๆที่มีลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ ซ้ายมือตัวใหญ่คือพังแม่ด้วน ตัวขวามือที่ดูตื่นๆนี่นะครับ ดูระแวงภัยป้องกันน้อง คือพี่ไพเราะนะครับ เป็นพี่สาวของไพลิน ตัวน้องนั่นคือน้องเวหานะครับ วันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่จะเที่ยวเมืองนะครับ มุ่งหน้ากลับเหวนรก ก็จำเป็นต้องซื้อข้าวซื้อของไปกักตุน เพราะในป่าข้าวของหายาก และบางส่วนอาจจะไปฝาก พี่ภูผารวมทั้งตัวอื่นๆด้วยนะครับ ช่วงนี้เดินทางลำบากมากันเพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ดูจังหวะที่ข้ามถนนนะครับ นี่ข้ามไปแล้วครับ จริงๆเขาต้องเดินตามถนนมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ไม่เดินนะครับ มุ่งหน้าเข้าไปทิศทางรถที่เป็นลานจอดรถนะครับ พวกเราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขันว่าจะไปด่านช้างตรงจุดนั้นก็ไม่ใช่นะครับ เหมือนแม่ด้วนสนใจอะไรบางอย่างครับ อันนี้ไม่ได้มือสั่นนะครับ ทีแรกนึกว่าช้างจะมาทางนี้ จึงต้องขยับเปิดทางนะครับ นี่ครับแม่ด้วนมา ซื้อแล้วนะครับ เข้าใจว่าน่าจะซื้อของนานนะครับ ต้องปูเสื่อให้น้องเวหานอนรอ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันนี้นะครับ นี่ดูครับ ส่วนตัวแม่พังสาวซึ่งเป็นช้างพี่เลี้ยงก็ดู ตื่นๆนะครับ แต่แม่ด้วนก็ดูสบายๆ ดูไม่ได้แสดงอาการหงุดหงิดใดๆนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเจอ อะไรที่ชอบใจนะครับ รถที่จอดอยู่ก็ไม่ได้กีดขวางใดๆนะครับ จอดอยู่ในจุดจอด ปกติเส้นดังเดินเขาต้องเดินมามุ่งหน้ามาทางตรงนะครับ แต่นี่ไม่เดินครับ แสดงว่าเขาต้องมีของที่เขาสนใจอยู่ตรงนี้ครับ ดูน้องเวหาเรานะครับ รู้สึกว่าน้องเวหาของเราทำตัวอะไรไม่ถูกนะครับ ไม่รู้จะอยู่แบบไหนนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขายังไม่ขยับเลย
เราเข้าใจว่ามารอบนี้น่าจะเป็นรอบแรกที่เขาเจอ ผู้คนนะครับสำหรับน้องเวหา ตอนที่ออกมาตอนที่โป่งทุ่งกวางตอนนั้น ก็อยู่ในทุ่งนะครับ และตอนนั้นเขาอายุแค่ 3-4 วันเอง ส่วนตอนนี้อายุเขาน่าจะประมาณสัก ไม่ถึง 4 เดือนดีนะครับ คลิปที่แล้วเราบอกว่า 5-6 เดือนตอนนั้นเรานับตามเดือนนะครับ เราลืมไปว่า แต่ละเดือนมีต้นเดือน มีปลายเดือนนะครับ จริงๆยังไม่ถึง 4 เดือนดีนะครับ นี่ครับเดินออกมาแล้วฮะ น่าจะได้ข้าวของพอสมควรนะครับ เดี๋ยวส่งน้องเข้าไปเล่นสวนน้ำต่อนะครับ สวัสดีครับ